กล้วยกินแล้วอันตรายไหมกินผิดมาทั้งชีวิต กินแบบเนี้ยถึงจะได้ประโยชน์ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณกำลังคิดว่าการกินกล้วยกินเวลาไหนก็ได้แล้วก็บอกได้เลยครับ คิดผิดขนาดและอันตรายมากๆ ซึ่งข้อห้ามก็มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามกินกล้วยตอนท้องว่าง เพราะจะทำให้ระบบขับถ่ายนั้นแย่ลง และอาจจะเกิดปัญหากรดไหลย้อน หรือรับประทานกล้วยก่อนอาหาร เพราะอาจจะทำให้ท้องอืดก็ได้ ซึ่งถ้าหากคุณต้องการดูแลสุขภาพจริงๆนั้น ผมขอแนะนำครับ วิธีการรับประทานกล้วยที่ถูกต้องด้วยวิธีการง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ รับประทานกล้วยหลังอาหารมันจะสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกาย ดูแลความดัน และสามารถช่วยเคลือบกระเพาะทำให้ย่อยอาหาร และดูดซึมอาหารได้ง่ายยิ่งขึ้น 2 ต้องรับประทานกล้วยหลังจากการออกกำลังกาย เพราะว่าสามารถช่วยดูดซึมได้ง่ายครับ แต่ถ้าหากคุณรับประทานกล้วยตอนก่อนออกกำลังกายแล้วก็รับประกันได้เลยครับว่าคุณจะจุกไปอีกนาน และ 3 ข้อสุดท้ายครับสำหรับคนที่มีอาการปัญหากระดูกพรุนคนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ทุกคนควรรับประทานกล้วยครับ เพราะว่ามีแคลเซียมที่สูงมาก สามารถดูดซึมในร่างกายได้เป็นอย่างดี และสามารถช่วยบรรเทาชะลอสภาพร่างกาย และกระดูกของคุณทำให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับ การเข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ